สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomahawk Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ Carano Chess นะครับเพื่อน ก็ โอเค คอมโบวันนี้นะที่ผมจะหยิบมาเล่นนะครับ ผมจะเล่นเป็น Berserker Beast นะ แล้วก็ผสมพวก อาจจะผสม Demon Hunter ก็ได้ครับที่ผสมหลายๆตัว เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่าคอมโบจะมาประมาณไหนนะครับ จุดเด่นของคอมโบนี้ก็คือนู่นแหละ จนกว่าเราจะได้ตัวยืนนะครับ ก็ที่ผมเล็งไว้เนาะ ผมจะมีตัวทำ damage ก็คือเปต้านะครับ มีเปต้าช่วยทำ damage มันจะเป็นคอมโบผสมนะครับ คอมโบผสมหลายๆตัวผสมกัน เอ้ยเรามีตัวไม่ออก โอเค เราจะดองเงินประมาณนี้แหละเพื่อน ยี่สิบ เหรียญลงไปก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะยังมองภาพไม่ออกนะครับตอนแรก เดี๋ยวผมต้องรอให้มันฮีโร่มาก่อน ก็คือมันจะมีเปต้าเนาะ เป็นตัวทำ damage หลักครับ แล้วก็เป็นพวก damage เสริมๆจากหลายๆตัว ไม่ว่าจะเป็น แวน พวกอะไรแบบนี้นะครับ late game ก็จะมีโวขาดที่มาช่วยยื้อนะครับ แต่ต้นเกมนี้เราจะโดนหนักนะครับ ต้นเกม แต่ถ้าตัวมาเร็วก็จะได้ได้เปรียบหน่อย แต่ว่าก็ต้องรอนิดนึงนะครับ อาจจะดูเหมือนเงื่อนไขเยอะจริงๆนะครับ คอมโบนี้ แต่ว่าถ้ามันสะสมได้จริงๆคือมันโหด
As swift as the wind, as gentle as the forest.
คอมโบนี้เงื่อนไขก็เล่นยากนะแต่ว่าผมจะดัดดัดปกติเนาะคนจะชอบเล่นเป็น Beast Demon ใช่ใช่ไหมล่ะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็จะมี Beast Demon ผสมนิดหน่อย แต่มันจะผสมมาเป็นเผ่าฟอร์เรนแล้วก็ Demon Hunter นะครับ มันจะเป็นเผ่าแตกออกมาอีกแขนงหนึ่งนะ แต่เล่นได้เหมือนกันนะครับ เล่นได้อยู่ ความโหดก็ใกล้เคียงกันอาจอาจจะโหดไม่สุด แต่ว่าก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
I am the Ghost Walker.
โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้มาแบกนะครับ ฟลอเรนติโน่เนาะ จริงๆได้อยู่ นี่ไงครับ เราได้อยู่นะครับ ก็คือพยายามลงตัวไหนก็ได้เพื่อนที่คิดว่ามันอยู่ในคอมโบนะครับ ลงไปก่อนนะ ถ้าตัวมันมาหรือไม่มาอีกอีกเรื่องหนึ่ง Berserker นี่ผมไปดันเป็น Berserker สี่นะครับ แพ้นิดหน่อยไม่เป็นไร จะไม่มีสองตัวนี้นะเพื่อนที่ที่ผมเล็งไว้บีดจะจะไม่มีคริสซิกกับเปน่า ผมก็เลยไม่ได้ว่าจะเร่งหยิบเท่าไหร่นะครับ อ่า คอมโบนี้จะแก้ทางพวก Battle Mage พวกอะไรแบบนี้ พวก Mage อะไรแบบนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ โอ้เคสมาเร็วแบบนี้แจ่มเลยเพื่อน นี่ได้เป็นบีดด้วยนะครับ ใช่ปะมันจะมีไฟ fighter ด้วยไงนี่ทั้ง Beast ทั้ง fighter นะครับ ตัวนี้เอาเข้ามาไว้ในสต็อกก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ ถ้าแพ้ก็คือขายตัวนี้ทิ้ง ถ้าแต่ถ้าชนะเงินเราจะดีดขึ้นมา ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องขายทิ้งนะครับนี่ วี อาร์ ซี นี่ครับ ฟลอเรนติโนพยายามใช้ประโยชน์จากมันให้มากที่สุดนะครับ ต้นเกม เห็นปะเงินก็ดีขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับ ก็ยื้อไปก่อน ไอเทมดีทุกชิ้นเลยรอบนี้ แต่เลือกเป็นตายเกิดแล้วกัน เฟนนิกนี่เอามาไว้เป็นคอมโบนะครับ เอามาไว้เป็นคอมโบในช่วงของ late game เดี๋ยวดูกัน จริงๆตอนแรกผมก็อยากเล่นเทโอนาร์นะ แต่ว่ามันสล็อตมันไม่เหลือ ก็เล่นเดี๋ยวเล่นตามแผนเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ นี่อย่างน้อยผมมีตัดเลือดนะครับ ซีเนียลจะฮิวไม่ขึ้นนะครับ คอมโบนี้ก็จะมีเบอร์ซึกอ่ามีนี่แหละ มีฟอร์เรนเอาไปตัดเลือดแซมเข้ามาด้วยนะครับ ผมจะเล่นเป็นโอเมนแล้วก็เปต้าเนาะสองตัวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวยังไม่มาก็เดี๋ยวถือไว้ก่อน
I, I am the Ghost Walker.
ตัวไม่มาวะ ช่วงนี้ก็คือเริ่มจะชนะแล้ว ถ้าเร่ง speed ขึ้นได้ก็เร่งขึ้นขึ้นไปเลยนะครับ จริงๆลงเป็น beast สี่ก็ได้นะ เนี่ย
The voice of the voiceless.
จะได้แบบได้ combo แบบโหดขึ้นนะครับ เห็นว่าอย่างน้อยมันมันจะเพิ่มทุกอย่างเพิ่ม stat ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้คือต้นเกมเป็นฮายาเตะนะครับ ที่เป็นตัวแบกต้นเกม ฮายาเตะแบกต้นเกมได้แน่นอนนะเพื่อน แต่ late game เราค่อยหาตัวใหม่
Good man needs a good gun.
แวนจะอยู่ในหนึ่งของเผ่า demon hunter นะครับ จะมาไว้กันเวทนะ เดี๋ยวเราเราก็เราก็มาเปิดดูว่าใครเล่นเป็นสายเวทมนต์ เราจะนี่ไง ไอ้พวกเฟเดอรัลที่เป็นจริงๆ ส่วนมากโหมดนี้ส skill มันเป็นเวทมนต์นะครับ อย่างเช่นถ้าเราเจอพวกมาลอสช็อคมานี่โอ้โหกันได้สบายเลย ลด damage ลดลงไปเป็นครึ่งนะ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นปะเริ่มจะชนะรัวๆแล้วตอนนี้ ถ้าชนะรัวๆได้ปั๊บเราก็จะเก็บพลังชีวิตไว้สู้ในช่วงของ late game นะครับ
Only you can prevent blade fires.
เคสมา เก็บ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 ตัวนี้ทิ้งไปเลย ก็เดี๋ยวรอบันดัมสองดาวเราค่อยสลับกับเปน่านะครับ ค่อยสลับเปน่ามาลง ตอนนี้ผมหาเปต้าแหละ แต่ว่า item มันต้องมี item พลังพลังงาน support มันด้วยไง โหมันเป็นสายตีธรรมดาเพื่อนรอบนี้ โห item ไม่ค่อยดีเลย แต่ไม่เป็นไร เอาลงไปก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่
Shall I compare thee to a summer's day?
อ่าผมจะ speed level ขึ้นไปเลยครับ ตอนนี้ช่วงที่เราชนะต่อเนื่องนี่
I am the Ghost Walker.
ที่หนึ่งเป็นเซนนะครับ ที่สามนี่ไงไอ้พวกที่เป็นแบบพวกใช้เวทมนต์นี่เราจะกันเวทได้นะครับ late game เนาะ
I am the Ghost Walker.
ต้นเกมดูไปก่อน
This world will My vigil. My vigil shall never be
ตอนนี้ก็คือจริงๆนะผมให้เป็นฮายาเตะนะครับ ที่เป็นตัวแบกแบกแบกทีมไปก่อนนะครับ ในช่วงของต้นเกม เคสเคสถ้าไม่ได้ไอเทมพลังงานต้นเกมนี่นี่แบบไม่มีประโยชน์เลยแหละ ลงไปได้แล้ว เดี๋ยวถ้าแวนสองดาวก็สลับแวนลงมาแทนฮายาเตะก็ได้นะครับ มันแบกแทนกันได้อยู่ ไอเทมถือว่าดีนะ เก็บชิ้นนี้ไว้ให้โบขาดก็ได้นี่นี่สองชิ้นนี้นะเพื่อน เก็บไว้ให้โบขาดเสียดายเทลมีเทลจริงแต่เทลไม่ได้ใช้นะครับ แต่เก็บไว้ก่อนก็ได้เทล เอาใช้ใช้แบกไปก่อนก็ได้นะครับ ระหว่างที่หาคอมโบ โอ้โหฮิวไม่เข้า ปตีไม่เข้าเขามีฮิว ตัดเลือดมันมาอยู่ที่ตัวนี้ไง เพื่อนโดนเคี่ยน โอ้โห ติดมึนรัวๆ โอ้โห แพ้นะสุดท้าย เจ็บปวดมาก โอเค เปต้ามาละ อาจจะต้องเอาตัวนี้ออกก็ได้อะก็เดี๋ยวทำเป็น อ่า เจ้าคิวก็อตสามดาวไปเลยนะครับ ยังไงมีมีผมได้ได้คนเดียวนะตอนนี้คิวก็อตน่าน่าจะทำได้แหละ เดี๋ยวโอเมนลงแทนตัวนี้นะ ลงแทนอ่ะ ลงแทนอาโดอินนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังดาวเดียวอยู่ไงก็เลยว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บใส่สต็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน อ่าไม่มีไอเทมเวทมนต์ให้อ่าเปต้าเลยเหรอเพื่อนมันปล่อย skill ช้ามากเลย เผ่า berserker นี่คือต้นต้นเกมเราไม่ต้อง ไปให้ความสำคัญมันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว late game เมื่อเราได้โบขาดเมื่อไหร่ตอนนั้นแหละมันจะพะพังงาดเลยนะคอมโบนี้ อุ้ยลืมไปผม up level พอดีนี่หว่า ก็ต่อไปเอาตัวนี้ลงก็ได้เพื่อนเออร์เล่านะครับ เฮ้ยเก็บไปให้โบขาดเลยชิ้นนี้ นี่ไงมาพอดีเลย โชคดีขนาดไหนเพื่อนที่ได้ไอเทมแบบนี้ ส่งฮอนคูไปครับ ชิปในละโบขาดชิป เสียดาย เทลไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่า เก็บไว้ก่อนได้นะครับ เราเก็บไว้ก่อนได้ late game อาจจะได้ใช้ ถ้าตัวมันเหลือ แต่คิดว่าไม่น่าเหลือหรอก อันนี้คือผมกัดฟันไม่ใช้เฉยๆนะครับ ก็เลยข้ามไปเลย มีโอกาสทำตัวนี้เนี่ยเคสสามดาวกับคิวก็สามดาวดีก็ทำไปดีกว่านะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้นี่ผมได้เป็นโวขาดมาแบกแล้วไง โอเคนี่นะ ตอนนี้คือครบคอมโบแล้วนะครับ เหลือแค่ว่าเอาช่องว่างหาช่องว่างให้มันลงแค่นั้นแหละ จริงๆคอมโบนี่มันจะส่งฮีโร่ไปแหละ แต่ผมมีแล้วไงนี่ไง ผมผมมีอ่าไอเทมสลับตำแหน่งแล้วไง ก็เลยว่าไม่จำเป็นนะครับ อ่าคิวก็อตมา ตอนนี้ขาดคิวก็อตอีกแค่สองตัว คนจริงๆคนคนไม่ค่อยเล่นหรอกคิวก็อตเนี่ย ผมจะเอามันมาให้มันได้เลือดเฉยๆนี่แหละ จริงๆเนี่ยตอนนี้ผมลงเป็น berserker สี่ได้เลยนะ เอาตัวนี้ออกเนาะ อ่าอะไรนะไออาดูอินออก เอาโอเมนขึ้นไปแทน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเออร์เล่า ฮิวไม่ขึ้นหรอกเพื่อนซีเนียลนะ เรียบร้อยครับ อ่าเห็นปะเริ่มชนะต่อเนื่องกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับตอนนี้ แต่คอมโบเซนก็น่ากลัวนะครับสำหรับสำหรับมาโวขาด โอ้สองตัว เก็บสิเพื่อนแบบนี้รออะไร อืม ต้องสละสละตัวนี้ออกก็ได้อะ เก็บตัวที่ดีกว่าไว้นะครับ โวขาดที่สุด แล้วก็ที่เราหยิบมาแบบนี้มันจะเป็นวิธีการตัดตัวฝั่งคู่ต่อสู้ไงนี่ เขาจะไม่เจอโวขาดนะครับ หรือเจอก็จะเจอยากไง ผมก็ตัดตัดตัวเขาออกไปนั่นแหละ พอตัดตัวเขาได้บ่อยๆปั๊บเขาออกเขาไม่เจอฮีโร่เขาเราก็จะเล่นง่ายนะครับ นี่มี มีโอกาสได้โบขาดสามดาวแล้วเนี่ยมาแบบนี้เนี่ย ถ้าได้บัตรอ่าบัตรบัตรเพิ่มดาวอีกสักตัวนี่แจ่มเลย แล้วก็หาอีกสองตัวอะไรแบบนี้นะครับ นี่ไงเพื่อน โอ้โห อะไรจะโชคดีปานนั้น สี berserker มันต้องลงแล้วมั้งนี่ ผมว่าลงเป็น โบขาดไปเลยนี่ ตอนนี้ต้องการโบขาดอีกสามตัวนะครับ เพื่อขึ้นสองดาว แต่ถ้า ถ้าไม่ได้จริงๆ ขายยอมขายขาดทุนก็ได้นี่ เราลงทุนไปไปสิบห้าแต่เราจะขาดทุนประมาณแปดแต่ก็ไม่เป็นไรเก็บเก็บไว้นี่แหละเพื่อน late game ลงไปสองตัวก็ก็ยังมีประโยชน์อะ สำหรับโบขาดนะครับ เป็นฮีโร่ ที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในเกมแหละผมว่าตอนนี้นี่ เนี่ยตอนนี้ผมต้องการ เนี่ยเห็นไหมนี่อีกแค่อย่างละตัวเนี่ยเพื่อนนี่นี่นี่พวกสี่ตัวสี่ห้าตัวนี้นี่ ต้องการอีกแค่อย่างละตัวเองอะเพื่อขึ้น สามตัวนี้สามดาวเนาะตัวนี้สองสองสอง เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่สิ โอเมนมีแล้วนะครับสองดาวขึ้นไปเลย จริงๆรอบรอบหน้านี้ผมฝืนขึ้นเลเวลเก้าเลยก็ได้นะเพื่อน จะได้มีสล็อตมีสล็อตลงเอาเป็นตัวตัวนี้ลงลงไปเลยนี่เออล่อจะได้เป็นสี่ berserker นะครับ ก็คือทุกๆตัวของ berserker จะโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงเห็นปะโจมตีโจมตีโดนหลายตัววงกว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ berserker หกนี่มันจะช่วยในเรื่องของโจมตีเร็วขึ้นเฉยๆนะครับ ต่างกันนิดหน่อย เพราะว่าเล่น berserker สี่ก็โอเคแหละไอความเร็วการโจมตีมาเพิ่มให้ carry นะแบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะ ถ้าเราจะมาเล่นสายนี่คือมันเป็นสายระยะประชิดไงต้องเข้าระยะประชิดแบบนี้นะครับ เห็นไหมตอนนี้ตอนนี้ผมก็จะได้เป็นอันนี้ด้วยนะครับนี่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ โอเคได้แล้ว ทันปะเนี่ย
Life is all. Water. This is
สุดๆแล้วเพื่อนตอนนี้สองโบขาดนะครับ สองดาวโบขาดสองตัว ผมบอกเลยเลยว่างานนี้เขามีหนาวนะ ไม่พอวะขาดหนึ่งเหรียญอ่ะไม่เป็นไร ก็เหลือ อ่าคิวก็อตหนึ่งตัวเนาะแล้วก็บันดัมอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ก็เหลือแค่อ่าลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์ตัวเดียวลงครบพอดี อันนี้คือครบครบ combo พอดีนะครับ จริงๆตอนนี้มันช่วงของ late game มาแหละ เอาเป็นเคียวแล้วกันให้โบขาด โหไม่ได้วะ โอเคเพื่อนได้แล้ว อุ้ยซื้อมาทำไม เดี๋ยวนะ ลงไปก่อน จริงๆตอนนี้ผมก็กันกันเวทแล้วแหละ เรียบร้อยครับ ปิวครับปิวตอนนี้เตรียมตัวปิว ผมว่าน่าจะจบเร็วๆนี้แหละเพื่อนตอนนี้นี่ตัวครบแล้วเห็นปะ จริงๆตอนนี้ผมขาดลิกเตอร์แค่แค่ตัวเดียวนะครับ ได้ลิกเตอร์อีกตัวหนึ่งนี่ combo ครบเลย กันเวทพันห้านะครับ กันเวทพันห้าคือจริงๆก็เหมือนแบบ เขาตีเราลงเบาลงครึ่งหนึ่งนะพวกสายเวทมนต์นะ หรือพวกที่แบบปล่อย skill แบบประมาณนี้เหมือนเปต้าปล่อย skill แบบแบบนี้นี่เราแบบรับสบายเลยรับ damage สบายเลยนะครับ
I am the Ghost Walker.
นี่เพื่อนครบแล้วได้แล้ว แม่แบบนี้มันต้องลองเอาโบขาดสามดาวสักตั้งนะครับ จริงๆผมเคยได้แล้วนะเพื่อนนะโบขาดสามดาวเนี่ย แต่รอบนี้จะเอาอีกอีกทีหนึ่ง ขอถ้าจริงๆถ้าถึง turn ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเขายังไม่รอดเขายังไม่นี่นี่ผมว่าน่าจะทันแหละ แต่ตอนนี้ดูแล้วผมว่าน่าจะไม่ทันนะครับ น่าจะจบก่อน damage มันไม่ได้แรงจากเปต้านะเพื่อนมันมันแรงจากตัวอื่นไง จริงๆตัวนี้ผมเอามามาเพิ่มเพิ่ม status โจมตีเวทมนต์เฉยๆนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามชิ้นก็เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมหา item ไม่เจอไง ก็เลยว่าลงไปก่อนนะครับ ดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่า สามดาว โอ้โหเพื่อนอีกนิดเดียว ทำไงดีวะเนี่ย ผมกลัวมันจะจบ turn นี้นี่สิตอนนี้นี่ เพื่อนต้องการโบขาดดีแค่ตัวเดียวอะภาวนาให้ได้นะครับ โหผมกลัวมันจบ turn นี้แหละ ผมว่าน่าจะจบ turn นี้นะเพื่อนอดสามดาวเลย ไงเห็นปะ ยี่สิบกว่าแต้มโหผมว่าเกินครับสามสิบกว่าแต้มเนี่ย นี่ไงเหลือเพียบเลย จบแล้วนะครับอดโบขาดสามดาวเลยเพื่อนขาดอีกแค่ตัวเดียว โอเคครับเผื่อโดนสามสิบแปดแต้มนะครับ ก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็น full set เลยนะ เป็นเซตโหดนะครับ Berserker Beast นะ แล้วก็ Demon Hunter นะครับสาม combo นี้ทั้งกันเวท ทั้งสายโจมตีรุกและรับดีในตัวนะครับ อ่ะถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบดีๆ หรือมี trick อะไรดีๆ สามารถแนะนำมันเข้ามาได้นะเพื่อนๆ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย